สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีครับกับสถานีโทรทัศน์ช่อง 73 บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนผมอีทกระแสข่าวครับท่านผู้ชมครับ
ผมหนุ่มณภัสกรครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราไปกันที่ข่าวแรกนะครับ คุณหนุ่มยังจำได้ไหม
เรื่อง
ตอนที่ อาทิตย์ที่แล้วนะครับมีข่าวที่ว่ายิงกันที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับ
นะครับมีเจ้าหน้าที่กระหน่ำยิงรถผลไม้ที่จังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่ไม่ทราบฝ่ายคราวนี้ก็ทางผู้เสียหายเนี่ย
อืม ครับ
นะครับเขามาร้องขอความเป็นธรรมว่าไปยิงเขาทำไม
อืม
ฮะเขาไม่ได้
อ๋อเจ้าที่ตำรวจ
ใช่
อ่าครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด กฎหมาย
เป็นยังไงครับ
ก็เราส่งคุณพิมพ์ชนกโพเวียงไป
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปชม รายงานพิเศษกับคุณพิมพ์ชนกโพเวียงครับ083แล้วเป็นวีออสเหรอ
เป็นวีออสครับ
แล้วตอนนั้นเรา เขาตามไปด้วยไหมตอนที่เราจับ
ตอน เขาตามไปที่หลังคือชุด
จากที่เป็นข่าวที่มีเจ้าหน้าที่ไม่ทราบฝ่ายกระหน่ำยิงรถขนผลไม้ที่จังหวัดสระแก้วจนผู้เสียหายเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนและรายการข่าวเด่นประเด็นดังหลังจากเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเพื่อให้จับกุมและดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุดังกล่าวโดยผู้เสียหายอยากให้สื่อมวลชนช่วยติดตามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเร่งติดตามเจ้าหน้าที่กลุ่มผู้ก่อเหตุยิงรถมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนด้านพันตำรวจเอกวรรณชัยแสงฤทธิ์ผู้กำกับสภ.ตาพระยาได้กล่าวว่าได้สั่งการให้ร้อยตำรวจโทจรัญแสงก้าวรองสารวัตรสอบสวนสภ.ตาพระยาเพื่อสอบสวนนายโกศลบุตรดีอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 165 หมู่ 6 ตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ฟังว่าผู้เสียหายยังยืนยันว่าในวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 01:30 น.ของวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาช่วงนั้นตนจะไปบ้านแฟนสาวที่บ้านเขาลูกช้างตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเมื่อขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณบ้านนางามอยู่ๆก็มีรถเก๋งจอดอยู่เส้นเหลืองทึบตนก็หักหลบออกซ้ายจากนั้นได้ยินเสียงปืนไม่ทราบขนาดยิงใส่รถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีขาวทะเบียนบใบไม้วแหวน9930 จันทบุรีของตนเองจำนวน 4 นัดแต่ไม่โดนใครจากนั้นตนได้ขับรถไปที่มีแสงสว่างที่เป็นชุมชนแล้วตรวจดูสภาพรถมีร่องรอยถูกยิงจากนั้นได้ไปส่งมะม่วงแก้วขมิ้นจนหมดจึงได้มาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ตาพระยาเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ตนตกใจมากและทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนมีแต่พยานที่เห็นเหตุการณ์จำรถและรูปพรรณสันฐานของผู้ก่อเหตุได้และทะเบียนรถได้และจะไม่ยอมความจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้ให้ถึงที่สุด ด้านของนายอธิพลเขมสิริอายุ 30 ปีบ้านเลขที่ 56 หมู่ 7 ตำบลสันตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เพื่อนผู้เสียหายยังยืนยันว่าตนได้ขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนเงินได้ขับรถบรรทุกมะพร้าวมาเต็มคันก่อนที่นายรถของนายโกศลจะถูกเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธปืนยิงตนเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเพราะจุดบริเวณที่เกิดเหตุเป็นที่มืดเจ้าหน้าที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบแต่อย่างใดมีอะไรแทนที่จะคุยกันไม่เห็นต้องยิงกันเลยตอนนี้พวกตนรู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะเป็นการกระทำไม่เกรงกลัวกฎหมายล่าสุดพันตำรวจตรีณัฐพลสัญญานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้ลงพื้นที่และมีการสั่งให้ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสระแก้วลงไล่ภาพกล้องวงจรปิดและส่งรถของผู้เสียหายส่งกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาค 2 เพื่อหากระสุนและพิสูจน์ทราบว่าเป็นปืนชนิดใดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ตัด รถกระบะและได้หัวกระสุน1ปลอกและทราบชนิดของปืนรวมถึงไล่ภาพวงจรปิดจนเห็นรถของผู้เสียหายคาดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อีกไม่นาน
สรุปว่าไม่ใช่ตำรวจนะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ทราบฝ่ายตอนนี้เขากำลังพิสูจน์หลักฐานอยู่นะครับกับกองพิสูจน์หลักฐานที่ตำรวจภูธรภาค
อืม
2 นะครับก็เขาก็ตามคดีนี้อยู่นะตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจคุณหนุ่มครับมา
ครับ อืม
ข่าวต่อไปคุณหนุ่มมีอะไรฮะ
ผมมีหนุ่มใหญ่นะครับช่วงนี้มีข่าวแบบนี้บ่อยๆพี่อิทหนุ่มใหญ่เมาจุดไฟเผาเสื้อนะครับเผาเสื้อขังตัวเองอยู่ในห้องลมควันฆ่าตัวตายแต่ว่าโชคดีตำรวจช่วยได้ทันครับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้ต้องบอกความเมาเป็นเหตุนะครับคุณผู้ชมวันที่ 19 มีนาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการคุณผู้ชมครับได้รับแจ้งว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยลมควันตัวเองหวังฆ่าตัวตายภายในห้องเช่าไม่มีเลขที่นะครับอยู่ในซอยสายลวดซอยนะครับหมู่ที่ 10ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็หลังรับแจ้งเจ้าที่ก็ร่วมกับมูลนิธินะครับก็เดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะครับบริเวณห้องที่ 11 พบว่าลูกบิดประตูนั้นล็อกอยู่
ครับ
เจ้าที่พยายามก็เคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบ
อือฮึ
นะเจ้าที่เกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายจึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป
ครับ ครับ
ภายในห้องก็มีกลุ่มควันเป็นจำนวนมากพวยพุ่งออกมาที่บริเวณข้างตู้เย็นพบกองเสื้อผ้าที่ถูกไฟนั้นเผาเลยนะฮะ
ครับ
จุดขึ้นจึงเข้าทำการดับไฟก่อนและพบร่างของนายเสรารัตน์ฉิมพรางกูลอายุ 49 ปี
ครับ
นอนอยู่กลางห้องในสภาพหายใจอ่อนแรง
ครับ
นะครับเจ้าที่มูลที่ได้ช่วยกันนำตัวออกมาจากห้องและปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ครับ
ถามไปถามมาเรื่องนี้นะครับผู้ที่เป็นภรรยาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการทำงานกำลังเดินเข้าห้องอยู่ๆนายเสนารัตน์อยู่ในอาการคล้ายคนเมาสุราเนี่ยนะครับได้หยิบมีดปลายแหลมขึ้นมาไล่แทงตน
ครับ
ไล่แทงภรรยาเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลย ตนจึงรีบวิ่งหนีตายออกมาจากห้องนะครับและนายเสาวลักษณ์ก็ได้ปิดประตูล็อกห้องขังตัวเอง
ครับ
พักใหญ่ๆได้กลิ่นไหม้โชยออกมาจากในห้อง
ครับ
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือเลยนะครับนางนัดดายังบอกอีกว่านายเสนารัตน์เนี่ยเป็นคนติดเหล้ามากเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอมีเงินก็จะไปซื้อเหล้ามากินเมาและชอบดุด่าทำร้ายตนเองล่าสุดเพิ่งได้งาน2วัน ผู้ก่อเหตุอะนะกินได้ทำงานไม่กี่วันเองได้เงินมาก็ไปกินเหล้าแล้วเขาเรียกรายวันพนักงานรายวันได้เงินมาก็ลงกับขวดเหล้าหมด
คุณผู้ก่อเหตุนะฮะ น่าจะเป็นแอลกอฮอลิซึมด้วยนะ
ติดต้องติดนะอย่างนี้นะเบื้องต้นเจ้าที่ก็เลยนะครับทำการเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ทำการสอบสวนเพื่อจะดำเนินคดีผิดกฎหมายนะ
ครับครับ ครับ
เผาห้องเนี่ยไม่ใช่ว่าเผาห้องตัวเองจะไม่ผิดกฎหมายเพราะอันนี้เป็นห้องเช่าและอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายภรรยาด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องของการทำร้ายคนในครอบครัวเนี่ยผิดกฎหมายนะ
ครับ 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 น่าจะโดนไปสัก2ข้อหานะเบื้องต้นนะฮะ
ผมว่า นี่เจ้าที่ก็ดียังดีนะที่เข้าไปช่วยทันนะครับก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องเป็นราวไป
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดชุมพรนะครับก็เกิดอุบัติเหตุที่แยกวัดสุบรรณนิมิตรนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยร้อยตำรวจเอกหญิงสุดารัตน์บัวยงเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้รับแจ้ง จากว่ามีการเกิดอุบัติเหตุที่บนถนนสายชุมพรระนองฝั่งขาเข้า ที่จะไประนองนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จึงรุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ว่ากรณีมีอุบัติเหตุรถชนที่แยกวัดสุบรรณนิมิตร ก็มีรถกระบะบรรทุกน้ำแข็งยูเทิร์นตัดหน้ารถมาทางตรงนะครับก็ทางตรงเนี่ยเข้ามาไฟเขียว นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งอ่ะมาทางแยกนะครับ
ครับ
ก็ตัดกันชนกันกลางรถเลยนะครับทำให้รถพังยับเลยนะฮะทั้งสองคันเลยนะครับคันที่เลี้ยวตัดหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับที่มาทางตรงน่ะก็เจ็บเล็กน้อย
ครับ ครับ
ทางร้อยเวรเนี่ยทาง ร้อยตำรวจเอกสุดารัตน์เนี่ยนะครับก็ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าที่เกิดเหตุก็มีทีมกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยอยู่แล้วก็มูลนิธิสายชนอาสากู้ภัย
ครับ
นะครับ มีจากการตรวจสอบเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย และอีก1รายบาดเจ็บที่หัวเข่ามี2รายนะคุณหนุ่มนะฮะก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรต่อไปทั้งนี้เนี่ยอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากเป็นเหตุที่เกิดในบริเวณจุดเดิมที่เคยจุดเป็นเหตุซ้ำรอย
ครับ
โดยตลอดทั้งปีเนี่ยที่ผ่านมาเคยมีข่าวรถประสบอุบัติเหตุในจุดนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะ
ครับ
อย่างนี้อย่างไรก็ตามเหตุดังกล่าวเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเส้นทางจราจรชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกโดยหลังจากนี้ก็จะมีการเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็สืบสวนบริเวณใกล้เคียงนะฮะสืบหาพยานหลักฐานว่ากรณีนี้เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ครับ
นะครับอุบัติเหตุตรงแยกนี้เขาบอกว่าเกิดบ่อยค
คุรับ
ณหนุ่มนะฮะ ไปกันที่ไหนคุณนมมีข่าวอะไร
ผมมีเรื่องของช่วงนี้ใกล้เลือกตั้ง
ครับ
กำลังจะเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ในสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับ
หลายที่ก็หาเสียงกันคึกโครมเลย
ครับ
เริ่มแบบ ทยอยนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าไงนะชิงเก้าอี้ทั้งนายกเองแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของที่เรื่องของถนนเพราะช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งถนนทำเยอะมาก
ครับ
พีทใช่ไหม
ครับ
<laughs> ไปทุกที่เจอทำถนนอย่างเดียวเลยตอนนี้ทุกจุดเวลาผมเดินทางไปไหนจะเจอเห็นทำถนนทำถนนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมีถนนอยู่เส้นหนึ่งพังยับเยินเลยนะครับที่อุทยานสวรรค์หนองเจ็ด เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
หลังน้ำลดต่อเนื่องชาวบ้านวอนหน่วยงานช่วยเร่งซ่อมนะครับหลังถูกทิ้งหวั่นเสียหายทั้งหมดครับ
อืม
สภาพถนนริมอ่างคุณผู้ชมครับอ่างเก็บน้ำ99ไร่นะครับภายในอุทยานสวรรค์หนองเจ็ดเส้นเฉลิมพระเกียรติที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอยู่ในสภาพยุบตัวลงถึง1เมตรด้วยกัน
ครับ
แล้วก็มีระยะทางยาวกว่า200เมตรนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยถนนดังกล่าวเป็นถนนที่ประชาชนก็ใช้เส้นทางนี้ออกมาออกกำลังกาย
ครับ
สัญจรไปมานะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เส้นทางนี้โดยตลอด
ครับ
ซึ่งทางเจ้าที่ได้นำแผงเหล็กมากั้นไว้ไม่ให้รถใช้เส้นทางนี้เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุโดยจุดนี้เกิดชำรุดเสียหายเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและมีการซ่อมแซมด้วยการปักเสาเข็ม
ครับ
และบดอัดฐานรากใหม่แต่ปัจจุบันน่ะผ่านไม่ถึง1ปี
ครับ
กลับมาทรุดโทรมอีกแล้วนะครับพังเสียหายแล้วหลังระดับน้ำในอ่างน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยอ่างเก็บน้ำนะครับ
อืม ครับ
ชาวบ้านหลังคนในถนนสายนี้ก็ ออกกำลังกายที่มาออกกำลังกายก็เปิดเผยว่า
ครับ
ถนนเส้นนี้เส้นทางประชาชนในการใช้ออกกำลังกายก็คือวิ่งออกกำลังกายในการวิ่งหรือสัญจรไปมาเนี่ยเกิดเหตุทรุดตัวเสียหายซึ่งชาวบ้านก็พยายามที่จะซ่อมแซมเพราะจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนำป้ายประกาศเตรียมซ่อมปรับจุดดังกล่าวที่เสียหายโดยอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
งบประมาณทั้งสิ้นนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองเนี่ยแจ้งมาก็คือ 26,340,000 บาท
ครับ
เส้นทางนี้นะครับซึ่งจะมีการวางรากฐานใหม่และติดไฟส่องสว่างเพื่อจะสามารถให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายใน 1-2 เดือนนี้ต้องเร่งหน่อยนะฮะต้องเร่งกันหน่อยนะครับแล้วก็เมื่อวันที่
ครับ
16 มกราคม 2550 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
องค์ประธานมูลนิธิชัยพัฒนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชานุญาตให้พัฒนาพื้นที่หนองเจ็ดเส้นนี้นะครับเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่แก้มลิงหนองเจ็ดเส้นนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีพื้นที่320ไร่
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอ่างเก็บน้ำ99ไร่แล้วก็163ไร่ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่ดิน
ครับ
70ไร่
ครับ
กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรได้ 1,400,000 ลูกบาศก์เมตร
ครับ
ช่วยเกษตรกรได้ถึง 2,000 ไร่เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าในพื้นที่นี้ก็มีการพัฒนามาตลอดแต่ว่าตอนนี้ ชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าถนนมันไม่สะดวกเพราะว่ามันพังเสียหายอยากให้เร่งดำเนินการทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองก็ตอนนี้เขาบอกว่าอนุมัติละ
พังเสียหาย ครับ
รอจัดซื้อจัดจ้างอย่างเดียวว่าจะมีบริษัทไหนสามารถประมูลงานตรงนี้ได้
ครับ ครับ
ในราคา 26 ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับก็ใกล้ละใกล้ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับ
ต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่ในช่วงที่ 2 ของข่าวเด่นประเด็นดังในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับมีหลายข่าวน่าติดตามอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับพี่อีทนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาที่ข่าวของผมใน ช่วงนี้นะครับก็คือวัยรุ่นเลือดร้อนก่อเหตุซ้ำที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ก่อนจะชักลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
อืม
ยิงอลิกลางแยกไฟแดงโอ้โหนะครับอำเภอที่ถนนภูมิลักษณ์ดับอนาถเลยนะครับ
ครับ ครับ
เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับวันที่ 20 มีนาคมร้อยตำรวจโทณัฐนันท์เพชรแท้ร้อยเวรสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่บริเวณใกล้แยกไฟแดงถนนภูมิรักษ์
ครับ
ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
มีผู้รับบาดเจ็บสาหัสจึงสั่งการให้ตำรวจสายตรวจเข้าตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับบริเวณกลางถนนเลยนะครับถนนภูมิรักษ์นะครับก็พบรอยเลือดจำนวนหนึ่งรองเท้าแตะ1คู่ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่แตกหักอยู่กลางถนนใกล้เคียงกันก็พบรถ
ครับ
Honda Dream สีฟ้าขาวหมายเลขทะเบียน1กไก่ต่อเต่า420เพชรบุรี
ครับ ครับ
สภาพเป็นรถแต่งซิ่ง
อืม
จอดอยู่ข้างถนน1คันส่วนผู้รับบาดเจ็บได้นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทราบชื่อคือนายสันติสุขอายุ29ปีชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณกลางหน้าอกจำนวน2นัด
ครับ
หัวไหล่ขวา2แผล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ครับ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะวิวาทบริเวณกลางสี่แยก
ครับ
นะครับตนเดินออกมาแล้วก็ดูว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนคล้ายกำลังเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท
ครับ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น1นัด
ครับ
นะครับมีผู้รับบาดเจ็บล้มลงกับพื้น1คนและเห็นผู้ก่อเหตุทิ้งรถจักรยานยนต์ก่อนวิ่งหลบหนีไป
ครับ
หลังเกิดเหตุประมาณ30นาทีเจ้าที่สภ.เมืองเพชรบุรีก็สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุไว้ได้ที่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุทราบชื่อคนที่ก่อเหตุคือนายเดชาวัฒน์อายุ18ปีเท่านั้นนะฮะผู้ต้องหาก่อคดีทำร้ายร่างกายและเป็นชนวนเหตุในเรื่องของการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ในโรงพยาบาลพระจอมเกล้าโอ้ ไอ้เจ้า ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคย ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายและเป็นชนวนเหตุเกิดการทะเลาะวิวาทในโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเมื่อปี 63 ที่ผ่านมา
ครับ
สอบถามเบื้องต้นสารภาพว่าตนขี่รถจักรยานยนต์ Honda Dream คันดังกล่าวมาที่บริเวณสี่แยกภูมิลักษณ์
ครับ
จากนั้นได้มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมาชนตนและมีปากเสียงทะเลาะวิวาทตนจึงใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวหนึ่งนัด จากนั้นได้ทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหลบหนีระหว่างหลบหนีได้โยนปืนทิ้งลงไปในคลองชลประทานริมถนนก่อนจะถูกเจ้าที่นั้นสกัดจับกุมตัวได้ดังกล่าวนะครับ
ครับ
จะบอกว่าไอ้เจ้าผู้ก่อเหตุเคยก่อเหตุมาครั้งหนึ่งละเมื่อปี 63 อายุ 18 ปีอย่างนี้
ครับ
บรรลุหรือยัง
ยัง
ยังเนาะพี่
มันคืบบรรลุต้อง20
20 ปีบริบูรณ์ใช่ไหม
ครับ
โอ้อันนี้ต้องนะเอาให้ยาวๆเลยอย่างนี้
อ่ะคุณหนุ่มเราพาไปชมอะไรที่สวยๆงามๆกัน
ครับ
นะครับที่จังหวัดขอนแก่นที่โรงแรม I Love นะครับที่ห้องประชุม I Love โรงแรม I Hotel จังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้มีการจัดเวทีสีอีสานระดับภูมิภาคระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ครับ ครับ
ก็ เป็นการเฟ้นหาสาวสวยเพื่อเป็นตัวแทนทั้งหมด20 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเพื่อคัดสรรไปประกวดในเวทีสีสยามพ.ศ. 2564 ครับท่านผู้ชมครับ ก็เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ห้องประชุม I Love โรงแรม I Hotel จังหวัดขอนแก่นได้มีการจัดประกวด เขาเรียกว่าเทวีศรีอีสานระดับภูมิภาคนะครับเพื่อ คัดสรรผู้เข้าประกวดไปประกวดในเวทีศรีสยามพ.ศ. 2564 นะครับเพื่อเป็นตัวแทนระดับประเทศว่างั้นเถอะ และเทวีศรีอีสานนอกจากนี้ก็จะต้องดำรงตำแหน่งที่ได้รับการดำรงตำแหน่งเป็นเทพีศรีอีสานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะต้องช่วยเหลืองานต่างๆในการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดต่างๆในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับคุณหนุ่ม
ครับ
ก็ต้องช่วยเหลือสังคมด้วยในด้านต่างๆเป็นระยะเวลา1
ครับ
ปีรวมถึงการเผยแพร่วัฒนธรรมของถิ่นต่างๆรวมถึงการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทั้งหมด 20 จังหวัดในภาคอีสานเลยนะครับก็ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งการจัดการประกวดคัดเลือกเนี่ยก็มีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 13 มีนา นะฮะโดยมีคุณทิติรัตน์ศรีน้ำย้อยเนี่ยเป็นผู้อำนวยการการประกวดนะครับแล้วก็การประกวดเนี่ย 20 คนนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ย 20 คนเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่าอะไรคุณหนุ่มมีแฟนคลับมีกองเชียร์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็
ถือป้ายไฟ
มีการตัดสิน
ครับ
นะครับจากการตัดสินก็มีเทพี ศรีโคราช
ครับ
นะครับได้รับอันดับหนึ่งในส่วนเราเนี่ยนะฮะส่งน้องเมวนิดาชื่นบานนะครับผู้สื่อข่าวรายงานพิเศษแล้วก็คุณพิมพ์ชนกโพเวียงไปประกวดเขาด้วย
ไปเข้าประกวด อ๋อ
ครับก็ได้เข้ารอบ
เข้ารอบ
แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยมานะครับเป็นรางวัลอะไรนะน้องโปรดิวเซอร์ มหาชนแล้วก็น้องเมย์ ขวัญใจขอนแก่นนะฮะอ้อได้รับรางวัล
อ๋อ ครับอืม
มหาชนนะโปรดิวเซอร์เราก็ซิปมาพอดีผม
ต้องตบมือ
<laughs> ก็อ่านให้น้อง นะครับก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะ
นะครับ ยินดีด้วย
ลองส่งไปถามีงานประกวดอะไรเราก็จะส่งทีมผู้สื่อข่าวไปตลอดนะฮะรายงานพิเศษเดี๋ยวเราก็ไปประกวดกันบ้างนะฮะ
ล้องส่งไปดู ครับ ให้ไปเอารางวัลกลับมา
ใช่
<laughs> เขาเรียกว่าล่ารางวัลนะครับ
<laughs> ครับ นักล่ารางวัล
นักล่ารางวัล
คุณโอมครับเดี๋ยวผมมีรายงานพิเศษอีกรายงานหนึ่งนะฮะ
ครับ
จากสถานการณ์โควิดเนี่ย 2019 ก็ อาจจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารแต่มีสถานที่หนึ่งครับคุณหนุ่มครับที่เป็น signature ของจังหวัดมุกดาหาร
ครับ ครับ
นั่นเขาเรียกว่าวัดลอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม
คือ อืม
ที่ตั้งอยู่ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ครับ
เราก็ส่ง น้องเมย์ที่ไปประกวดเนี่ยนะฮะน้องเมย์วนิดาชื่นบานเนี่ย
ไป ครับ
พาไปชม สถานที่นั้นกันครับ
ทุกคนเคยได้เห็นรูปปั้นพญานาคที่สวยมากๆอยู่ท่ามกลางป่าเขาไหมคะ ต้องบอกว่าที่นี่เรียกว่าเป็นสุดยอดไฮไลท์แห่งวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมหรือวัดภูมิมโนรมรูปปั้นพญานาคตนนี้เนี่ยแหละค่ะที่ได้ชื่อว่าเป็นพญานาคที่งดงามและมีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทยและยังเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สวยที่สุด อลังการสุดของจังหวัดมุกดาหาร วัดภูมิมโนรมหรือที่เรียกว่าวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติมุกดาหารตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารมีเนื้อที่ประมาณ100ไร่เป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสามารถมองเห็นวิวของจังหวัดมุกดาหารได้ และภายในบริเวณวัดก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ให้ได้สักการะขอพรเสริมดวงกันอีกด้วยค่ะ โดยรอยพระพุทธบาทจำลองนั้นสร้างขึ้นจากหินทรายกว้าง 80 เซนติเมตรยาว 1.8 เมตรค่ะส่วนพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์จะประดิษฐานอยู่บนยอดภูเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก 39.99 เมตร สูง 59.99 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดเศียร 84 เมตรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นภายในวัดภูมโนรมยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุภูมโนรม พระธาตุทรงแปดเหลี่ยม แบ่งออกเป็น3ท่อน คือท่อนแรกจะเป็นนรกภูมิ ท่อนที่2จะเป็นโลกภูมิ และสุดท้ายเป็นสวรรค์ภูมิ นอกจากนั้นก็จะมีพระอังคารเพ็ญ พระพุทธรูปขนาดเล็ก สร้างพร้อมพระพุทธบาท เพื่อให้ครบตามหลักการก็คือ มีพระธาตุ พระพุทธรูป และพระบาท ตามความเชื่อของผู้สร้างค่ะ และสุดท้ายคือบันทึกการสร้างวัดจำนวน1แผ่นที่ติดอยู่ที่หลังของพระอังคารเพ็ญค่ะ และส่วนที่เป็นไฮไลท์ยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาชมก็คือพญาศรีมุกดามหามุนินนินปานนาคราช หรือปู่มุกดา เป็นรูปปั้นพญานาคบริเวณลานหินของวัดภูมโนรม ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เคารพศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรเสริมดวงเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ เล่ากันว่าพระราชมุกดาหารคณี อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ที่ท่านได้ร่วมกันกับชาวบ้านในพื้นที่ สร้างฝายกั้นน้ำขึ้นมาเพื่อนำน้ำมาใช้ในวัดเมื่อปีพ.ศ. 2525 ขณะกำลังก่อสร้างอยู่นั้น ก็ได้มีงูใหญ่สีดำสนิทเลื้อยมาบริเวณใกล้ๆ แล้วชูคอดูชาวบ้านทำงาน จากนั้นก็เลื้อยไปกินน้ำที่บ่อน้ำทิพย์ แล้วเลื้อยกลับเข้าไปในถ้ำ โดยที่ไม่ได้ทำอันตรายใดๆ พญาศรีมุกดามหามุนินปานนาคราช เป็นรูปปั้นพญานาคเศียรเดียวองค์ใหญ่ ขนาดลำตัวยาว 122 เมตร สูง 20 เมตร ลำตัวเลื้อยขดไปมา มีเกล็ดสีน้ำเงินเขียว และจะเป็นประกายเมื่อถูกแสงแดด พญานาคจะชูคอหันไปทางแม่น้ำโขง ผู้ที่มากราบไหว้พญานาคนั้น จะต้องตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเดินลอดท้องพญานาคทั้ง7ช่อง ที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปค่ะ และยังสามารถนำผ้าแดงที่เขียนชื่อตัวเองไปผูกไว้ที่ต้นไม้รอบๆพญานาค เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองได้อีกด้วยค่ะ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม หรือวัดภูมโนรมแห่งนี้ ต้องบอกว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรแวะไปค่ะ เมื่อได้มาที่จังหวัดมุกดาหาร เพราะนอกจากเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาให้กับเราได้ไปสักการะไหว้พระเสริมดวงกันแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่สวยงาม ไม่ว่าจะจากธรรมชาติหรือจากการก่อสร้างต่างๆ และยังเป็นอีกจุดชมวิวของเมืองมุกดาหารที่สวยมากๆอีกด้วยค่ะ วิลินดาชื่นบานรายงานจากจังหวัดมุกดาหาร
อ่ะนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็น signature ของจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
นะครับก็ใครอยากจะไปท่องเที่ยวก็แถวๆนั้นแวะไปที่นี่ได้นะครับคุณหนุ่มนะฮะคุณหนุ่มมีข่าวอะไรต่อไป
แวะไป สวยงามนะครับสวยงามเนาะ ของผมน่าจะหมดละนะครับข่าวในวันนี้
ครับ
ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชม
หมด ครับ
นะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามของเราได้นะครับในกล่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ
PSI ช่อง 73 และ 117 นะครับรวมถึงกล่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ
Gmm-Z ช่อง 73 แฟนเพจ
ครับ
Facebook ที่บ้านบ้านทีวีแล้วก็
ครับ
YouTube นะครับบ้านบ้านทีวี 73 Channel
ครับ
รวมถึง www ครับบ้านบ้านทีวี 73.com อีกด้วยครับ
ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Herb
ครับ
นะครับ สนธยาการช่างนะครับแล้วก็นวรัตน์ทานสปอร์ตนะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำดื่มพัดตำนานชน แล้วก็โรบินสันนะครับที่ได้เป็นสปอนเซอร์ใจดีให้กับรายการเรานะครับ
ครับ
มีข่าวดีๆมีสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอีทกระแสข่าวครับ
ผมหนุ่มนภัสกรครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ